สวัสดีครับผมก้องนะครับผมอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับปัจจุบันทำอาชีพเป็นผู้บริหารทรัพย์สินให้กับโรงแรม ห้า ดาวนะครับผมผมมาปลูกผมที่เนี่ยเพราะว่าเราเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตแล้วเพราะว่าพออายุมากขึ้นเนาะผมเราก็เริ่มบางลงจนเพื่อนเริ่มทักแล้วว่าเออกล้องทำไมผมเราบางลงก็ที่กล้องดูรีวิวมาฮะคือคุณหมอเขามีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะครับผมผมเห็นผลลัพธ์รีวิวในเว็บนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่ปลูกผมมาเนี่ยก็ค่อนข้างพึงพอใจกับผลลัพธ์ผมก็เลยตัดสินใจที่จะมาปลูกที่นี่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าที่คุยกับพี่ๆทีมงานแล้วก็คุยกับหมอเนี่ยครับก็คือคำแนะนำที่ให้ก่อนการผ่าตัดและหลังการผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างพึงพอใจแล้วก็แนะนำได้ดีมากเลยครับเอ่อเนื่องจากงานของก้องเนี่ยค่อนข้างจะต้องเจอคนค่อนข้างเยอะนะครับก้องก็เลยคาดหวังว่ามันจะทำให้เราเนี่ยดูหนุ่มขึ้นดู smart ขึ้นที่สำคัญเนี่ยครับมันทำให้เราดูไม่แก่ไปมากกว่าวัยครับผม สำหรับคนที่ยังลังเลแต่ว่าคิดว่าเราอายุยังน้อยอยู่เรายังไม่ต้องปลูกผมเนี่ยครับผมแนะนำว่า เราน่าจะมาปลูกเลยเพราะว่าคือเราอย่าไปคิดว่าเดี๋ยวค่อยอายุเยอะ แล้วค่อยมาปลูกก็มองว่ามันคือการลงทุนกับตัวเองแล้วก็เป็นการลงทุนระยะยาวแล้วทำให้เราดูดีได้ในระยะยาวด้วยครับ